โฟกัส
ฮะว่าไงพี่ฟิล์ม
เฮ้ยนี่ปิดเทอมแล้วย้อมสีผมกันดีกว่า
เฮ้ยโอ้กำลังคิดอยู่พอดี
เออ
เออแต่ไม่ฟิล์มแต่โฟกัสคิดไม่ออกหรอกว่าจะย้อมสีอะไรดีอะ
สุ่มเลย
สุ่มเหรอ
เออ
อ่างั้นโอเคไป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 
ไปไปไป
ในที่สุดก็ได้ย้อมสีผมสักที เฮ้ย โอ้ จะว่าไปดูช่องโฟกัสแอนด์ฟิล์มก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยโหดูสิตลกมากเลยอะ แต่ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย สามทุ่มแล้วเหรอ พรุ่งนี้ แล้วก็เปิดเทอมแล้วด้วยละสิเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกแค่สามทุ่มเองเดี๋ยวดูอีกสักประมาณสองชั่วโมงค่อยนอนอ่า เนาะดูสิโอ้บ้านกล่องกระดาษ เออโอ้ยตลกอ่ะโอ้ยดูสิไหลสไลเดอร์เลยมันสุดๆไปเลยนี่นะเราจะดูให้แบบถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่
โอ้ยโฟกัส กัส กัส
อ้าวว่าไงพี่ฟิล์ม
สามทุ่มแล้วเนี่ยแม่บอกให้นอนไงทำไมยังดูทีวีโฟกัส
สามทุ่มก็สามทุ่มเองพี่ฟิล์ม
พรุ่งนี้ไปเรียน
พรุ่งนี้ไปเรียน
ให้บอกให้นอน
ก็ใช่ไงพี่ฟิล์มก็เพิ่งสามทุ่มเองขออีกสักสองชั่วโมงเดี๋ยวนอน
โอ้โห สองชั่วโมงก็ห้าทุ่มแล้วกัสจะตื่นตอนไหนตอนตื่นกัสก็ชอบงอแงร้องไห้เนี่ยแล้วกัสไปเร็วนอนเลย
โอ้ยก็โฟกัสยังไม่อยากนอนนะพี่ฟิล์มโฟกัสอยากดูช่องโฟกัสแอนด์ฟิล์มแฟมิลี่แก๊งอ่ะ
ไปเลย โอ้ยนอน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  เอา อย่างนี้แล้วกัน
โอ้พี่ฟิล์มโฟกัสไม่อยากนอนจริงๆอะเนี่ย
นอน ผมไม่อยากนอนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็งองแงไปเรียนสายเร็วๆกัสน้อยแล้ว
ไม่เอาโฟกัสจะดู
น้อยแล้ว
ขอเลยขอจบคลิปนี้ก่อน
น้อยแล้ว
ขอจบคลิปนี้ก่อน
น้อยแล้ว
อ๋อ จะนอนก็ได้ แต่ยังไม่อยากนอนอะยังไม่ง่วงเลยเนี่ยพี่ฟิล์ม
นอนออกมาเลยนี่
อ๋อ
แย่งปิด นี่
ไม่นะ
นอน
ไม่นะ ไม่อยาก
ไม่ต้องพูดแล้วนอน
เอ้ยเดี๋ยวโฟกัสนอนเองพี่ฟิล์มนอนดีๆก็ได้
โอเคนอนเลยนะไปละ
เอาพี่ฟิล์มไปได้แล้ว นอนก็นอน
นอนยังอ่ะ
นอนกำลังนอนออกไปเดี๋ยวนอนไม่หลับ
โอเค โอเคโอเค
ไปแล้วอืมเรานะไม่มีวันนอนหรอกสามทุ่มอะพี่ฟิล์มออกไปแล้วงั้นเราดูต่อดีกว่า พี่ฟิล์มทำอะไรทำไม่ได้หรอ
โฟกัสนอนหรือยังลูก ฮะ
เฮ้ยแม่
ไอฟิล์มพูดมารอบหนึ่งแล้วนะ
เหรอ เฮ้ยแม่
ไห ดูสิว่าหลับหรือยัง
เฮ้ยตลกจริงๆโอ้ยนี่ใครเนี่ยโอ้สาวผมสั้น <laughs> ตายแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามวะเนี่ยขำซะเพลินเลย ฮะตีสองแล้ววะเนี่ย โอ้นี่เราดูตั้งแต่หกโมงเย็นมาถึงตีสองเลยเนี่ย โอ้ยเฮ้ย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอะนะยังปิดเทอมอยู่ยังไงล่ะเดี๋ยวเรานะจะดูไปแบบยาวๆเลยดูต่อดีกว่า <laughs> โอ้ยฝันหล่อด้วย <laughs> โอ้ยอยากได้บ้านกล่องกระดาษอ่ะ
Tomorrow.
<laughs> โอ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามวะเนี่ย ฮะเจ็ดโมงเช้าเลยเนี่ยโอ้โห อืมสงสัยดูเพลินไปหน่อยอ่ะ จะว่าไป เริ่มง่วงแล้วเลย งั้นเรา นอนเลยดีกว่า
โฟกัสตื่นแล้วตื่นไปเรียนแล้วตื่นไปเรียน
อะไรเนี่ย
เช้าแล้วแปดนี่แปดโมงกว่าตื่นสายแล้วเนี่ย
แปดโมงกว่า
แปดโมงแล้ว
เราเพิ่งนอน
เฮ้ยเมื่อคืนนอนดึกใช่ไหมเนี่ยบอกว่าอย่านอนดึกไงนี่เปิดเทอมมะเนี่ย
แปดโมง เราเพิ่งนอนไปชั่วโมงเดียวเองเหรอพี่ฟิล์ม แต่วันนี้มันปิดเทอมนะ
ดูมันมันเปิดเทอมแล้วดูดูดู
ปิดเทอมพี่ฟิล์มดู
อ๋อเปิดพรุ่งนี้สงสัยจะตื่นเต้นไปหน่อย อ่ะ
โอ้ยแล้วมันปลุกโฟกัสทำไมล่ะ
เอ๊ะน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 ะ ไอเราก็เข้าใจผิดโธ่ อุ้ยน้องสาวแล้วกำลังนอนหลับ อย่างนี้ต้องห่มผ้าให้น้อง ไป เจอกัน
อืม เฮ้ย กี่โมงวะเนี่ย อืม เพิ่งเจ็ดโมงครึ่งเองอะ นอนต่ออีกสักแป๊บนึงแล้วกัน
One hour later.
โฟกัสแปดโมงแล้วแปดโมงแล้ว แปดโมงแล้ว แปดโมงแล้วกัสตายแล้วเนี่ยแล้วไม่ลงกินข้าวเลยเออแล้วไม่ลงมากินข้าวสักทีเนี่ย
แปดโมง เฮ้ยสายวันแรกก็สายแล้วเนี่ย
โอ้ย ผมก็จะไปพร้อมโฟกัสที่เพิ่งไปตายเหมือนกันเนี่ยบอกให้ลงลงไปกินข้าวตั้งแต่หกโมงแล้วเนี่ยครับโฟกัส
ไปไปไป้ไป
โอ ย โอ้ย อะไรเนี่ยทุกคนเรารีบไปเรียนแล้วตอนเนี้ยโอ้ย
เย้ ในที่สุดเราก็ปิดเทอมสักทีวู้นี่แหละความฝันที่เรารอมานานแสนนานเนี่ยนะเรานะไหนๆก็ปิดเทอมแล้วเรานี่นะอยากย้อมสีผมมากเลยเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะย้อมสีอะไรดีอะเพื่อนๆอืม
โฟกัส
ฮะว่าไงพี่ฟิล์ม
เฮ้ยนี่ปิดเทอมแล้วย้อมสีผมกันดีกว่า
เฮ้ยโอ้กำลังคิดอยู่พอดี
เออ
เออแต่ไม่ฟิล์มแต่โฟกัสคิดไม่ออกหรอกว่าจะย้อมสีอะไรดีอะ
สุ่มเลย
สุ่มเหรอ
เออ
อ่างั้นโอเคไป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 
ไปไปไป
ในที่สุดก็ได้ย้อมสีผมสักที เฮ้ย
มาโฟกัส
อ่าเอาสีอะไรดีอะมึงนะอยากเอ้ยเอาพี่ฟิล์มเบาๆหน่อยแต่โฟกัสอยากย้อมทุกสีเลยดิพี่ฟิล์ม
เอาสีอะไรเอาสีอะไร น้องสีเลยเหรอ
เอาสีอะไรดีอะ
เอาให้ทำเป็นไฮไลท์ดีกว่าโฟกัส
ไฮไลท์เหรอ
เออแบบเป็นสีสีไปไงมันก็เฟี้ยวอยู่นะ
เออก็ดีเฮ้ย ไฮไลท์สีรุ้งด้วยไหม
เออได้ Come on man let's go
เย้ โอ้เอาไปเอาไปเอาไปเลย
เย้
โอเครีบรีบเลยรีบเลย
ได้เลยโฟกัสไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะทำอะไรเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะโอเคไหม
อยากย้อมโอเค โอเค
ไปหมุนตัว อืม รอโฟกัส
เรียบร้อยแล้วพี่ฟิล์ม
เออเป็นไงเล่า
ไหนอยากรู้เนี่ยนะโห
อย่างเท่สีอย่างจ้ามาสีแปดอ่ะ
สีสดมากเลยพี่ฟิล์มมีมีสีอะไรบ้างเนี่ยมีสีอะไรเนี่ยโอ้โหนี่เรืองแสงเลยมะเนี่ยอันนี้อะไรสีแดง
เออ นีออนนีออน เออ ใช่
มีสีอะไรอีกพี่ฟิล์ม
มีนีออนแดงมีสีแบบว่าคล้ำๆหน่อยอันนี้แล้วก็มีสีม่วง
อ่า อ๋อ อ่า
สีอันนี้สีฟ้าอ่อนแล้วก็มีสีส้ม
ว้าวหุยสวยมากเลยพี่ฟิล์ม
สี ที่บอกไว้ก่อนนะผมก็ไม่ได้ย้อมคนเดียวเนี่ยผมก็ย้อมเหมือนกัน
อันเนี้ยนะ
บ้าไม่ย้อมผมปิดเทอมทั้งทีนะเราก็ต้องทำอะไรแปลกๆสักหน่อยอ๋อไม่ใช่ฟิล์มก็ปิดย้อมนี่แหละโฟกัสแต่ฟิล์มมีย้อมยันหนึ่งโฟกัสต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืม อะไรอะ อะไรอะ
นี่ เป็นไงโฟกัส
คนอะไรย้อมของรักแล้วอะ
ตัวอะไรยาวขนาดนี้เลย
โอ้ย
นี่ฟิล์มดูแลเลี้ยงดูมาตั้งเดือนหนึ่งนะใช้ที่ปลูกผลรักแร้ด้วยเนี่ยดู
โอ้ยพี่ฟิล์ม
หอมจัดดูดิ นี่เป็นไงทุกคน
เล่นอะไรก็ไม่รู้เออพี่ฟิล์มแต่ขอบใจมากนะที่เอาโฟกัสอะงั้นโฟกัสไปก่อนเอ้ย
โอ้ เออ อ้าว โอ้ปิดเทอมทั้งทีก็ต้องทำแปลกๆเลยย้อมแต่หัวย้อมแต่หัวได้ไงเราไม่ลองย้อมอย่างอื่นบ้างล่ะอย่างเช่นหัวนักแร้ยังไง ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยโฟกัสเนี่ย ไปแล้ว
อืมว่าแต่นี่กี่โมงวะเนี่ย ห้าทุ่มแล้วเหรอ ใช่พรุ่งนี้เปิดเทอมวันแรกนี่เราต้องรีบนอนแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องรีบตื่นไปโรงเรียนเฮ้ยงั้นเรานอนดีกว่า เฮ้แต่เดี๋ยวก่อนนะ พรุ่งนี้เปิดเทอม เฮ้ยแต่ดูสีผมเราสิ เรายังไม่ได้ย้อมสีผมกลับเลยอะไม่ได้แล้วเราอะต้องย้อมคืนนี้นะพรุ่งนี้ไม่ทันแน่ๆเลยอะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
โอ้ยอะไรเนี่ย
พี่ฟิล์มคือพรุ่งนี้โฟกัสอะเปิดเทอมแล้วอะแล้วพี่ฟิล์มดูสีผมโฟกัสดิ
ฮะ อุ้ย จริงด้วยดิ
เฮ้ย
ลืมไปเลยอะ
พี่ฟิล์มช่วยโฟกัสย้อมสีผมกลับหน่อยได้ไหมอะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มแล้วพี่ฟิล์ม
ห้าทุ่ม กัสนี่เราไม่ได้ซื้อน้ำยาย้อมผมสีดำเลยนะโฟกัส
ฮะ
โหดึกขนาดนี้จะมีร้านไหนเปิดอะไม่มีแล้ว
พี่ฟิล์มแต่พรุ่งนี้เขาบังคับให้ไปกันทุกคนนะแล้วถ้าพรุ่งนี้โฟกัสอะไปด้วยสีผมเนี้ยต้องโดน
อะไร
ครูว่าแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย
โอ๊ยพี่ฟิล์ม
งั้นก็หาวิธีแล้วกันนะโฟกัสฟิล์มก็ไม่รู้ทำไงละเพราะว่าฟิล์มเนี่ยตัดขนจักรแร้ไปแล้ว
โอ๊ยเราตัดผมก็ไม่ได้อะ
โอ้ยก็ตัดผมก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะโฟกัสนะ
พี่ฟิ ล์ม
อะไร
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีแล้วเราซื้อมาแค่สีเนี่ยไม่ซื้อสีดำเลย
โอ๊ยไม่ แม่
งั้นเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะ
โอ๊ยตายแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีเนี่ยโอ้โหแล้วสีผมก็ไม่ใช่สีธรรมดาเลยสิสีนีออนเชียเดินเข้าไปเรียนถึงสว่างทั้งเรียนเลยมั้งเนี่ยโอ๊ยจะทำยังไงดีอะ หัวจุ่มสีไม่ได้โอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย โอ้งั้นเรา ไปซื้อยาย้อมผมใช่ต้องไปซื้อยาย้อมผมเดี๋ยวไปหาร้านแถวๆนี้แล้วกันเออ
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน